ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 22 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ หยุดไม่อยู่จริงๆ บรูโน่เซอร์ไพรส์ทำสถิติทดสอบฟิตแมนยู โดยเหลือเชื่อเหลือเกินนะผมเมื่อแมนยูทดสอบความฟิตเปรี๊ยะของนักเตะ ปรากฏว่าบรูโน่เฟอร์นันเดสทำสถิติสปรินต์เร็วอันดับที่ 1 ของทีมกันเลยทีเดียว โดยทางบรูโน่เฟอร์นันเดสเพลย์เมเกอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกบันทึกว่าเป็นนักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดในการ ทดสอบฟิตเพื่อความเตรียมความพร้อมของทัพปีศาจแดงตามการรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อในเมืองผู้ดีเมื่อวันก่อนที่ผ่านมานะฮะ โดยกองกลางวัย 25 ปีคนนี้กลับมาซ้อมที่แคริงตันศูนย์ฝึกของสโมสรในช่วงสัปดาห์นี้ หลังจากฝึกซ้อมเรียกความฟิตอยู่สักพักหนึ่งแล้ว ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างไรก็ตามรัฐบาลอังกฤษนั้นอนุญาตให้ทุกทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาซ้อมรวมกลุ่มกันได้ไม่เกิน 5 คนตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาแล้ว ในขณะที่นักเตะบางคนดูเหมือนจะสนิมเกาะจากการพักแข้งไปนาน แต่ไม่ใช่กับจอมแอสซิสต์ชาวโปรตุเกสรายนี้ โดยดาวเตะเจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะของพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องความเร็ว แต่จากการรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆผ่านการใช้ GPS ทดสอบนักเตะ ซึ่งเฟอร์นันเดสคนนี้รายงานความเร็วในการวิ่งที่ 34.27 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงการสปรินต์กลายเป็นนักเตะที่ทำความเร็วในการสปรินต์ได้สูงที่สุดอันดับที่ 1 ของปีศาจแดง ในขณะที่แดเนียลเจมส์จรวดทางเรียบก็ทำสถิติที่ 36.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่เจสซี่ลินการ์ดและก็อักเซลโตเซเบ้นะฮะก็ตามมาติดๆครับ ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้วางแผนการซ้อมส่วนตัวให้กับนักเตะแต่ละคน เช่นเดียวกับเมนูอาหารที่ถูกตากำหนดจากทางฝ่ายโภชนาการของปีศาจแดง เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้นักเตะได้ฟิตและก็อ้วนจนเกินไปในช่วงล็อกดาวน์นั่นเองเอานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะบรูโน่เฟอร์นันเดสของเรานะผมแรงจนฉุดไม่อยู่เลยนะฮะเดี๋ยวเตรียมรอดูผลงานกันต่อไปดีกว่านะผมว่าเขาจะเป็นยังไง ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ หนูแม็กซี่ซิลที่ 1 เผย 5 อันดับลูกยิงไกลสุดของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ โดยในขณะที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษและผมกำลังจะใกล้จะกลับมาเตะกันนั้นล่าสุดมันก็มีการจัดอันดับ 5 ลูกเตะแล้วผมหรือว่า 5 ประตูในการยิงระยะไกลที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้จากทางเดอะซันสื่อจอมแฉและก็แชมป์ตกเป็นของสกอตต์แม็กโทมิเน่นะฮะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแถมยังมีการทำเข้าประตูตัวเองที่ติดชาร์ตนี้อีกด้วย โดยทางสกอตต์แม็กโทมิเน่นะผมกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะครองอันดับที่ 1 ในชาร์ตลูกยิงระยะไกลที่สุดของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้หลังจากเคยทำประตูได้ด้วยการยิงระยะประมาณ 37.78 หลา ในเกมที่ต้นสกัดชนะแมนซิตี้ไป 2-0 เมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาตามการจัดอันดับของสื่อจอมแฉของเมืองโพดีนะฮะ โดยจังหวะดังกล่าวนั้นเริ่มจากที่เอเดสันโมราเอสนะผู้รักษาประตูของแมนซิตี้พยายามรีบโยนบอลเพื่อให้ทีมเล่นเกมบุก จากการที่ตอนนั้นแมนยูนะฮะนำอยู่ 1-0 แต่ทางเอเดสันกลับขวางไม่ดีนะฮะจนทำให้บอลนั้นเข้าทางแม็กโทมิเน่และมิดฟิลด์ชาวสกอตแลนด์คนนี้ก็ซัดแบบไม่ต้องจับ ก่อนที่บอลนั้นจะไปนอนที่ก้นตาข่ายนั่นเอง สำหรับอันดับที่ 2 นั้นได้แก่ลูกยิงระยะประมาณ 31.22 หลานะฮะของแอชลีย์เวสต์วูดดาวเตะเบิร์นลีย์ที่ทำได้ในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันตามด้วยฟิกาโยชมรีกองหลังของเชลซีที่เคยทำประตูจากระยะประมาณ 30.93 หลาในเกมที่เจอกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นั่นเอง ทั้งนี้อันดับที่ 4 ก็ถือเป็นลูกยิงนะครับผมที่แตกต่างจากพวกเรา เพราะเป็นการทำเข้าประตูตัวเองจากระยะประมาณ 30.56 หลาของคริสวูดดาวเตะเบิร์นลีย์ในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลส่วนอันดับที่ 5 ตกเป็นของจอห์นโจเชสฟี มิดฟิลด์นิวคาสเซิลนะผมที่เคยยิงระยะประมาณ 30.1 หลานะฮะเป็นประตูในนัดที่เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเอง ไปนำว่างานนี้นะผมก็สรุปเลยแล้วกันนะฮะ 5 ประตูจากการยิงระยะไกลที่สุดของพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2019-2020 นั้น ตามการจัดอันดับของสื่อจอมแฉนั้น อันดับที่ 1 ก็ได้แก่สกอตต์แม็กโทมิเน่ของแมนยูที่ระยะ 37.78 หลา นัดเจอกับแมนซิตี้อันดับที่ 2 เป็นของแอชลีย์เวสต์วูดนะฮะของเบิร์นลีย์ระยะ 31.22 หลา นัดเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน อันดับที่ 3 เป็นของฟิคาโยโชมรีของเชลซีระยะ 30.93 หลา นัดเจอกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์อันดับที่ 4 เป็นของคริสวูดของเบิร์นลีย์ทำเข้าประตูตนเองระยะ 30.56 หลา นัดเจอกับลิเวอร์พูลและอันดับที่ 5 นะผมเป็นของจอห์นโจชาวีของนิวคาสเซิลระยะ 30.17 หลา นัดเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเองครับ โอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้สกอตต์แม็กโทมิเน่นะฮะหรือว่าเจ้าหนูแม็กคนเนี้ยติดอันดับที่ 1 กันเลยทีเดียว ถือว่าไม่ธรรมดาอยู่นะฮะ ลูกยิงของเขาถือว่าต้องมีอะไรที่แอบแฝงไว้อยู่ในเท้าของเขาอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เชื่อผมโรสชี้ทางพอชอย่ารับงานนิวคาสเซิลรอเสียบเก้าอี้แมนยูดีกว่าไหม เอาละผมแดนนี่โรสแบ็กซ้ายตัวยืมของทางสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดออกโรงมาให้สัมภาษณ์เชียร์ไปยังมาริซิโอโปเชติโน่นะฮะลูกพี่เก่าของเขาเมื่อครั้งร่วมงานกันที่สเปอร์ บอกว่าอย่าตอบตกลงงานวางโครงสร้างที่เซนต์เจมส์พาร์คแต่ให้รอจับงานทีมใหญ่เพราะว่าบอลระดับกลางจะว่างจนน่าเบื่อระหว่างสัปดาห์นั่นเอง โดยเวลานี้ผมเล่นกับทีมนิวคาสเซิลซึ่งสิทธิ์พักซ้อมสัปดาห์ละประมาณ 2-3 วัน หากแมตช์ล่าสุดเราชนะเกม บอกตามตรงนะผมตกใจเป็นอย่างมาก ถามตัวเองว่าเรามาทำอะไรที่นี่ ประหลาดใจกับระบบจริงๆ แดนนี่โรสได้เผยนะฮะ ซึ่งต่างกับสมัยที่อยู่สเปอร์อย่างสิ้นเชิง เมื่อสมัยที่พอชคุมทัพนั้นได้หยุดสักวันหนึ่งก็รู้แล้ว หรือต่อให้ระหว่างโปรแกรมทีมชาติ พวกที่ไม่ติดธงก็ถูกเรียกมาซ้อม แล้วการฝึกกับทางสเปอร์นั้นหนักกว่าแบบฝึกของชาติต่างๆเสียอีก ดังนั้นหากนักเตะคนไหนนะผมหลุดโผทีมชาติ เขาจะโดนเคี่ยวเข็นเป็นอสุรกายณศูนย์ฝึกแอนฟิลด์ การก็ซ้อม1สัปดาห์เต็มๆไม่เสาร์ก็อาทิตย์เท่านั้น เพราะจากนั้นคุณต้องเตรียมแข่งอีกคล้ายกับลิเวอร์พูลฤดูกาลที่แล้วนะฮะได้พักไม่เกิน 7-10 วัน เราคุ้นชินกับตารางชีวิตแบบนั้นมากกว่า 5-6 ปีแล้ว กระทั่งร่วมงานกับนิวคาสเซิลนะครับผมมันก็ต่างไปอย่างสิ้นเชิงนั่นเอง เป็นแต่ว่างานนี้นะผมทางโรสนะฮะชี้ว่าพอสนั้นอย่ารับงานนิวคาสเซิลเลย ไปรอเสียบเก้าอี้ของแมนยูดีกว่าไหมประมาณนี้นะครับนะผมพูดนั้นง่ายไปนะฮะแต่ผมคิดว่าโซชานั้นอยู่อีกนานครับผมบอกไว้เลยงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คมกว่าด้วยแมนยูล็อกเป้ากองหน้าลีกเอิงหากจะวืดเซนอิกาโร โดยทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมตกเป็นข่าวหมายหัวกองหน้าลีกเอิงฝรั่งเศสเอาไว้แล้วหากวืดเซนโอเดียนอิกาโรแบบยาวๆกันเลยทีเดียว โดยทางวิสแซมเบนเจแดนนะครับผมกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของทาง RS โมนาโกกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นกันตามรายงานของ ESPN นะฮะสื่อกีฬาชื่อดังที่ระบุมาว่าทีมยักษ์ปรับแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตั้งท่าพร้อมหันไปล่าตัวหัวหอกวัย 29 ปีคนนี้ทันทีหากชวดคว้าโอเดียนนิกาโรดาวเตะทีมชาติไนจีเรียเข้ามาเสริมทัพแบบถาวร โดยเนื่องจากอิกาโรคนนี้ก็ได้หมดสัญญายืมตัวกับทางเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะฮะในช่วงสิ้นเดือนหน้าแม้ว่าปีศาจแดงตั้งท่าพร้อมจะซื้อขาดในราคา 15 ล้านปอนด์เพราะติดใจในฝีเท้าเสียแล้วแต่ติดปัญหาเรื่องเงินทองนะฮะจากการที่ทีมยักษ์ใหญ่เรียกร้องขอค่าตัวประมาณ 20 ล้านปอนด์ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเกี่ยงราคาไม่อยากจะจ่ายเพื่อแลกแข้งอายุเกินในวัย 31 ปีและพร้อมหันไปหาเป้าหมายรายอื่นแทนอีกด้วย ฤดูกาลนี้เบนเจแดนนะผมสอยตาข่ายในลีกเอิร์กฝรั่งเศสนะฮะในช่วงก่อนตัดจบไปทั้งหมด 18 ประตูและเคยแสดงทีท่าว่าอยากจะย้ายไปเล่นให้กับทีมใหญ่ๆเพื่อจะกลับไปโชว์ฝีเท้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งเหมือนตอนสมัยที่ค้าแข่งกับทางเซบีย่าเมื่อหลายปีก่อนนั่นอีกนะฮะนะผมเป็นว่างานนี้ก็มีตัวตายตัวแทนของทางโอเดียนนิกาโร่แล้วนะฮะก็ต้องรอดูว่าทางแมนยูนั้นจะเลือกใครกันแน่ระหว่างรัศมีแขกับทางวิแซมเบนเยดแดคนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ นานี่เผยชื่อ 3 เพื่อนร่วมทีมแมนยูที่คิดว่าไม่ชอบขี้หน้าเขา โดยนานี่นะผมอดีตปีกจอมพริ้วของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษได้ออกมารำลึกความหลังให้ฟังโดยแย้มมาว่ามีเพื่อนร่วมทีม 3 คนที่เขาคิดว่าคงจะไม่ชอบขี้หน้าของตัวเขาเป็นแน่แท้ โดยทางนานี่นะผมออกมาเปิดเผยเลยว่าทำไมเขาถึงคิดว่าริโอเฟอร์ดินานด์ไรอันกิกส์และก็พอลสโคไม่ชอบเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่เขาจะตระหนักมาว่าทั้ง 3 แค่ต้องการให้เขาได้เติมเต็มศักยภาพของตนเองทั้งนี้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเซ็นสัญญาเขามาจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะฮะเมื่อปี 2007 โดยตั้งความหวังที่จะเปลี่ยนแข้งชาวโปรตุเกสรายนี้ให้กลายเป็นคริสเตียโนโรนัลโดคนต่อไปและดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสคนนี้ก็ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนั่นเอง โดยนานี่คนนี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ 4 ครั้ง และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 1 ครั้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ และก็อดีตปีกจอมพริ้วของปีศาจแดงคนนี้ก็ออกมาพูดถึงช่วงเวลาที่เขาได้รับการปฏิบัติแบบแข็งกร้าวจากเพื่อนร่วมทีม โดยในการให้สัมภาษณ์กับรายการพอดแคสต์ของทาง UTD นะฮะ เกี่ยวกับความรู้สึกในการทำงานร่วมกันกับเฟอร์กูสัน นานี่ได้กล่าวมาว่า มันสมบูรณ์แบบมากๆเลยครับ เขาเป็นคนที่รู้ว่าจะจัดการกับคนทุกรูปแบบ วัยที่แตกต่าง และก็บุคลิกที่แตกต่างกันยังไง นิสัยของผมในเวลานั้น ผมยังเด็กและมันก็ไม่ง่ายเลย ผมได้เรียนรู้อะไรมากมาย และผมก็เปลี่ยนไปมาก เพราะนั่นคือชีวิตของคุณ ต้องเรียนรู้มันซะ มันสำคัญสำหรับผมมากที่ต้องมีกิกส์ สโค และก็ริโอเฟอร์ดินานด์พวกเขาอยู่ที่นั่นทุกครั้งเพื่อสั่งสอนผม และบอกเรื่องราวต่างๆให้ผมฟัง ในเวลานั้นผมไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเขาพูดกับผมมากมายสักเท่าไหร่นัก ผมคิดว่าพวกเขาไม่ชอบขี้หน้าผมอย่างแน่นอน หรือไม่พวกเขาก็โกรธผมเพราะสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปอย่างด้วยดี แต่พวกเขามองหน้าและก็เห็นศักยภาพของผมมากมายในตัวผม พวกเขาเห็นมันในการซ้อม พวกเขาเชื่อในตัวผมมาก หลังจากนั้น 2-3 ปี ผมก็เริ่มฟังมากยิ่งขึ้น และพยายามที่จะทำในสิ่งที่พวกเขาบอกกับผม อย่างหนึ่งก็คือต้องรับฟังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องพยายามทำในสิ่งที่พวกเขาพูด ผมพยายามทำในสิ่งที่พวกเขาบอกกับผม กิ๊กส์สอนผมเสมอ เราเล่นตำแหน่งเดียวกัน เขาบอกกับผมว่า เฮ้ย นานี่ นายรู้ไหม เมื่อนายเจอกับกองหลังที่ประกบอย่างแข็งขัน และมักจะอยู่กับนายตัวต่อตัวนั้น นายจะไม่สามารถพลิกตัวได้ เพราะพวกเขาพร้อมจะเอาบอลจากนายตลอดเวลา นายต้องรอเล็กน้อย แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก่อน และบางครั้งนายต้องอยู่ด้านในให้นานๆก่อน ให้เวลาอีกนิดนึง แล้วนายจะว่างทันที เขาสอนผมมากมายหลายอย่างรวมไปถึงความพยายามในการวิ่งขึ้นไปข้างหน้า จากการที่กองกลางแทงทะลุบอลช่องให้กับผม ผมก็จะรับฟังและพยายามทำตาม ผมจำได้ว่าบางครั้งสไตล์ของผมก็ไม่ตรงกับสิ่งที่เขาพูด จากคำพูดของเขา ผมก็เลยดูสโคซ้อมบ่อยๆ และทำตามคำแนะนำของริโอ และผมก็ได้ซ้อมแบบตัวต่อตัวกับทางวิดิชบ่อยด้วย เขาทำข้อเท้าผมหัก แม้จะเป็นการซ้อมฉันมิตรก็ตาม เขาเป็นแบบนั้นจริงๆเลยนะ เขาเป็นคนที่แข็งกร้าวและจริงจัง ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าตอนนั้นมันคือการซ้อมกันของพวกเรา คุณบาดเจ็บหลังจากการซ้อมและคุณก็รู้สึกเจ็บปวด ผมได้เรียนรู้อะไรมากมาย เอฟราคนนั้นคือหนึ่งในเพื่อนที่ดีที่สุดของผม ซึ่งผมก็มีเขาในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งทุกครั้งที่ผมต้องการเขา เขาก็จะอยู่ที่นั่นและให้คำแนะนำแก่ผม เขาทำให้ผมคิดในแง่บวก และมันก็ดีมากเลยนะ ผมมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกับผู้เล่นทุกคนในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในสนาม มันก็จะแค่อยู่ในสนาม ชีวิตข้างนอกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราในฐานะทีม นี่ก็เป็นเรื่องส่วนตัว เราเคยต่อสู้กันมามากมายในการซ้อม เราเข้าสกัดหนักจากตรงนั้น มันก็หายไป นั่นคือเหตุผลที่เราเป็นแชมป์ ทำไมเหรอ เราถึงเป็นทีมที่เอาชนะยากที่สุด ก็เพราะแบบนี้นี่ยังไง นี่นะผมก็เป็นคำพูดของทางนานี่คนนี้นะฮะ ที่ได้บอกว่ามีแต่คนเกลียดผม แต่ซึ่งจริงแล้วพอเขาได้เริ่มมีการเติบโตขึ้นมานะผม เขาก็จะได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาเกลียดนั้นไม่ใช่นะฮะ แต่เป็นการที่อยากจะให้นานี่นั้นเก่งขึ้นในทุกๆทางนั่นเอง โอ้โหนะผมเป็นความหวังดีของรุ่นพี่นะฮะ ที่สอนรุ่นน้อง แบบสไตล์แมนยูนั่นเองครับ และนี่นะผมก็เป็นสรุปข่าวรวมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ